สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน เดือนนี้นะคะมีอิทธิพลของไพ่นะคะแปดถ้วยค่ะ ไพ่แปดถ้วยก็ปัญหาด้านความรักนะ หรือเป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะเกิดขึ้นนะนะแปดถ้วยก็เป็นไพ่การโยกย้ายด้วยนะ เดือนนี้มันก็มีไพ่การโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการตื่นเช้ากลับดึกนะ หรือแม้แต่เรื่องของการเดินทางนะที่ไม่เป็นเวลานะมีโอกาสที่จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ด้วยนะคะนะรวมถึงนะคะยังมีอิทธิพลของไพ่มรณะค่ะนะซึ่งนะคะอาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์แล้วก็ไพ่ห้าดาบด้วยนะคะปัญหาความขัดแย้งต่างๆนะก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะไพ่หอคอยค่ะก็ยังเข้ามากระตุ้นด้วยนะคะทำให้เรื่องของนะคะ ชีวิตในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องที่เราคาดไม่คิดหรือนะคะไม่ได้วางแผนอะไรต่างๆนะคะเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของอุปสรรคต่างๆนะก็อาจจะเข้ามาให้คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะอาจจะต้องค่อยๆแก้ไปค่ะแต่ถ้ามองในเรื่องของการทำงานเนี่ยมองว่าไพ่งานยังมีไพ่การเริ่มต้นนะคะเกิดขึ้นนะคะแล้วยังมีการขยับขึ้นของไพ่งานอยู่นะคะจากหนึ่งไม้เป็นสามไม้นะคะก็มีเรื่องของการเริ่มต้นงานหรือการขยับขยายงานหรือการร่วมหุ้นลงทุนนะคะมากกว่า สองถึงสาม คนขึ้นไปนะคะก็ถือว่างานยังเกิดการเคลื่อนไหวอยู่นะคะแล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะต้องแบบลงไปนะคะวิ่งนะกับเรื่องของการทำงานให้มากนะคะจะทำให้เกิดความสำเร็จค่ะในช่วงต้นเดือนอาจจะยุ่งๆบ้างอาจจะเกิดความไม่ลงตัวบ้างแต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะก็จะทำให้นะเกิดโอกาสมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ด้วยค่ะสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังคือปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะอาจจะต้องแบบระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกันนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาทำให้ คนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยได้รับผลกระทบกับเรื่องงานนะฉะนั้นต้องลงไปพูดไปคุยนะคะแล้วก็ลงไปเคลียร์ปัญหานะตั้งกฎนะตั้งกฎไว้เลยให้กับลูกน้องนะคะว่าอย่าทำผิดนะคะมันมีกฎกี่ข้อต้องบอกไปนะคะต้องทำให้ถูกระเบียบถูกกฎด้วยนะคะจะทำให้นะคะยังส่งเสริมดวงกับเรื่องงานอยู่ค่ะแต่ลูกน้องก็เป็นคนหัวแข็งเป็นคนอารมณ์ร้อนแหละตรงส่วนนี้อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะก็ถือว่ายังต้องระวังเหมือนกันค่ะอาจจะต้องพูดคุยกันกับเรื่องของการทำงานนะคะให้เกิดความลงตัวหรือแม้แต่เรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะคะก็อาจจะต้องคุยกันให้ชัดเจนด้วยนะคะฉันมองว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะนะคะมีการปรับเปลี่ยนนะคะหรือว่ายังเกิดความไม่ลงตัวกับเรื่องงานบ้างนะแต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วมันเห็นที่ผลของให้การงานเข้ามาละทำให้ตั้งแต่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปเนี่ยมันสามารถวิ่งกับเรื่องงานได้แล้วส่งผลดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็มองว่าอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยเป็นไพ่การเงินนะคะเป็นนักลงทุนแหละนะคะไพ่สองเหรียญก็ยังหมุนจ่ายเงินอยู่นะคะแล้วสองใบนี้ก็คือการหมุนจ่ายเงินด้วยฉะนั้นเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะยังมีการหมุนจ่ายเงินนะคะค่อนข้างมากในช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนะนะคะฉะนั้นในเรื่องของการเงินต่างๆอยากจะให้ระมัดระวังแต่ถ้ามีการลงทุนในช่วงต้นเดือนนะคะให้เล่นสั้นนะคะทำกำไรช่วงสั้นๆจะเกิดโอกาสที่ดีค่ะพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะในเรื่องของรายได้นี่จะมาจากงานแต่ค่าใช้จ่ายจะมากนะ เพราะว่านะมันจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านหรือที่อยู่อาศัยค่ะรวมถึงมันมีการลงทุนนะคะกับเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นด้วยค่ะซึ่งเป็นการลงทุนไปก่อนแต่ยังไม่เกิดกำไรไงนะคะแล้วก็ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็เดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินหรือขอความช่วยเหลือด้วยนะซึ่งทำให้เรื่องของการเงินต่างๆของคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะยังต้องระวังอยู่นะเดือนนี้อาจจะต้องแบบ ทำงานนะคะตามความรับผิดชอบเคลื่อนไหวนะกับเรื่องของการลงทุนในกรอบนะคะเพราะว่ายังยังไพ่ยิปซียังเน้นให้เก็บเงินอยู่อะนะคะยังไม่อยากให้ใช้จ่ายเงินในปริมาณมากเท่าไหร่แต่ถ้ามีความคิดที่จะลงทุนทำกำไรให้ทำในช่วงต้นเดือนแต่ให้ทำกำไรช่วงสั้นๆนะจะส่งผลในด้านดีนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยทำอาชีพเป็นการปล่อยเงินกู้อะถามว่าทำได้ไหมนะคะก็ต้องทำก็ถือว่าทำได้แหละเพราะไพ่การปล่อยเงินกู้มันขึ้นมาแต่ว่าเราก็ต้องให้กู้ในช่วงสั้นๆอย่าให้กู้ยาวนะคะไม่งั้นก็จะประสบปัญหาเหมือนกันนะคะฉันถือว่ามันมีอิทธิพลของไพ่แรงๆเข้ามามันก็ดึงตำแหน่งค่าใช้จ่ายอยู่แล้วล่ะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายเดือนนี้ยังมากอยู่นะคะเราก็ต้องระวังด้วยบางคนก็มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยหรืออยู่ในช่วงที่กำลังจะประกันตัวมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะเราก็ต้องไประวังนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ขึ้นแปดถ้วยอยู่แล้วพวกไพ่แปดถ้วยคือไพ่คนโสดนะคะเป็นคนที่เอาแต่ทำงานอย่างเดียวไปทำงานเช้ากลับดึกเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้ความสัมพันธ์กับเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ แต่นะ ในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะก็มีดวงที่จะพบรักทางไกลนั่นแหละหรือพบกับคนต่างถิ่นต่างชาติคนต่างศาสนาพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ทำงานข้าราชการแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวนะสำหรับคนโสดนะมันเป็นเรื่องของความรักที่ต้องการเอาชนะมากกว่าหรือต้องการที่จะ รักกันท่ามกลางความแตกต่างอ่ะสมมติว่ามีคนห้ามไม่ให้ชอบกันนะคะมันมันยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุไงฉะนั้นความสัมพันธ์มันเกิดในรูปแบบที่ไม่ได้เกิดเริ่มต้นในเรื่องของความรักมันเกิดที่ต้องการเอาชนะมากกว่าฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมองว่านะคะยังไม่สดใสเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็จะมีปากเสียงกระทบกระทั่งกันท้าหย่ากันตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็ปัญหาด้านการเงินต่างๆด้วยนะคะอาจจะเข้ามานะมันมีไพ่ความรักเสียหายแหละมันก็เป็นเดือนที่ความรักไม่ค่อยหวานไม่ค่อยสดชื่นถ้ามีปัญหากันก็มีปากเสียงกันง่ายๆก็คงไม่พ้นเรื่องของการเงินแล้วก็บางคนก็ช่วงเวลาไม่ตรงกันนะหรือบางคู่นี้ก็หนักหน่อยคืออยู่ไกลกันนะคะนานๆเจอกันทีนึงหรือแม้แต่คนอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่มองหน้ากันนะฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องไปปรับหรือเติมความหวานกันให้มากนะคะเพราะมันเห็นอิทธิพลของไพ่มือที่สามนะมือที่สามที่อยู่ที่ทำงานน่ะนะเราไม่มีเวลาให้กับสามีไม่มีเวลาให้กับภรรยานะคะต่างคนต่างอยู่กับเรื่องงานมันก็จะไปมีมือที่สามอ่ะนะกับที่ทำงานนะคะแล้วอาจจะส่งผลกระทบได้ง่ายนะคะฉะนั้นต้องเติมความหวานกันให้เยอะนะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังอะค่ะ เดือนนี้ก็ห้ามเดินทางช่วง ช่วงค่ำนะคะ คือถ้าเดินทางช่วงค่ำมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะก็ต้องแบบพยายามระมัดระวังอย่าประมาทละกัน ถ้าต้องออกบ้านแต่เช้ามืดๆเนี่ยก็ต้องระวังขับขี่รถให้ดีนะ หรือว่าการเดินทางไปสถานที่เปลี่ยวที่มืดคนเดียวเนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ เดือนนี้ก็ต้องอดูแลในเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหาร เพราะว่าเราก็กินข้าวไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว รวมถึงพักผ่อนไม่เป็นไม่เต็มที่ด้วยนะ ฉันต้องดูแลอิทธิพลของไพ่มรณะเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วนะ เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้มันมีเรื่องของการผ่าตัดนะคะ หรือการทำศัลยกรรม อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ ไพ่หอคอยก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะ ฉะนั้นก็ต้องระวังโดยเฉพาะเรื่องของการปวดศีรษะนะคะ จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ รวมถึงระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทค่ะ แล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ คอบ่าไหล่แหละอาจจะเกิดขึ้น ฉะนั้นเดือนนี้มันมีไพ่นะคะ อุบัติเหตุเข้ามาหลายใบ ไม่ว่าจะเป็นไพ่มรณะไพ่หอคอยคนที่เกิดราศีสิงห์เองต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุด้วย อาจจะต้องหาเวลานะคะ ไปตรวจสุขภาพค่ะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะ จะทำให้ในเรื่องของดวงสุขภาพร่างกายนะคะ อ่า มันมีทางแก้ไขปัญหานะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้นแหละ หรือแม้แต่จิตใจสบายนะคะ เรื่องของร่างกายก็อาจจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะ ฉะนั้นก็ไปทำบุญสักหน่อยนึงนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างกำลังใจนะคะ หรือว่าอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ แล้วก็นะคะไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะ ผู้ใหญ่ด้วยนะ ลูกบริวารนะคะ ญาติพี่น้องคู่ครองคนรักอ่ะอาจจะมีปัญหาสุขภาพในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะ ราศีสิงห์นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังปรับเปลี่ยนงาน การย้ายงานน่ะนะคะ หรือการถูกโยกย้ายตำแหน่งงานไปทำงานที่ไกลๆเนี่ย อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะ หรือบางคนก็ไปทำงานถึงต่างประเทศเลย อันนี้ก็มองว่าไม่เสียหายนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไม่ได้มีเหตุการณ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนงาน หรือแม้การโยกย้าย หรือแม้การปรับช่วงเวลาทำงานนะคะ ต้องไปเช้ากลับค่ำแบบเนี้ย ถ้าไม่มีสถานการณ์แบบเนี้ยนะคะ การทำงานในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยบ้าง มันเป็นงานที่ไม่ได้แบบฟิกกับเรื่องของเวลาเลยนะคะ แล้วก็ยังต้องเป็นงานที่เราต้องออกช่วงค่ำมากขึ้น หรือเขาเรียกเราต้องรีบไปทำประมาณเนี้ย ก็ต้องอดทนนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการขนส่ง ด้านการเดินทางเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องวางแผนให้ดี ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีช่องทางในเรื่องของรายได้เข้ามานะ แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ ก็อยากจะให้ควบคุมแล้วกัน ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสด จริงๆมันเป็นเป็นไพ่คนโสดแหละ แต่ถ้าเกิดจะพบรักจะพบรักทางไกล แต่ความสัมพันธ์นี่มัน มันก็คบหากันยากนะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งเทใจ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็คือมันจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นอ่ะ เพราะอิทธิพลของไพ่แปดถ้วยเนี่ยก็คือเรื่องของความรักที่ไม่หวานชื่นแล้ว ฉันต้องปรับกันหรือเติมความหวานหรือต้องหาช่วงเวลาใกล้ชิดกันบ้างค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันจันทร์นะคะอันนี้เด่นเรื่องงานนะเหมาะที่จะขยายงานหรือขยายการลงทุนค่ะหรือการทำงานร่วมกัน สองถึงสาม คนขึ้นไปนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นการเงินรายได้มาจากงานนะคะถือว่าการเงินยังส่งผลในด้านดีแต่ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็ในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะคะกับคนกับคนในช่วงเดือนนี้นะหรือกับใครเนี่ยนะคะในเรื่องของการเงินผลประโยชน์เนี่ยต้องคุยกันให้ชัดเจนแล้วก็มีเอกสารนะคะให้ชัดเจนด้วยเพราะว่ามันก็ยังมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมอ่ะในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นอยู่นะคะฉะนั้นยังต้องระวังอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดระวังจะไปรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเรื่องมือที่สามนี่ต้องระวังค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะมีเจ้าของให้การเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นค่ะก็ถือว่ามีโอกาสกับเรื่องของการทำงานเข้ามาในช่วงนี้นะถือว่างานยังสวยค่ะแต่ต้องใช้ความอดทนนะบางคนก็ เข้ามาทำงานในช่วงนี้แต่ยังไม่ได้บรรจุไงก็นู่นเลยต้องทำงานถึงห้าเดือนน่ะมันถึงจะมีโอกาสเรื่องของการบรรจุงานเกิดขึ้นนะคะหรือแม้แต่นะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะในเรื่องของอ่ารายได้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมากในช่วงนี้เราก็ต้องทำงานให้ครบกำหนดของเขาก่อนนะคะหรือบางคนนี่ก็ต้องทำงานใช้หนี้ในช่วงแรกนะคะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าอ่างานมันมีการเริ่มต้นก็จริงแต่การเงินยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่การเงินยังน้อยอยู่นะคะก็ต้องนู่นแหละพ้นห้าเดือนนะคะในเรื่องของการเงินมันอาจจะมีโอกาสที่จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือคนไหนไม่ได้มีปัญหาแบบนี้ก็ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายแหละนะคะเพราะว่าถ้าทำงานมาแล้วนี่เงินมันเอาไปใช้หนี้หมดน่ะนะคะหรือ เงินเดือนออกมาเนี่ยมันไม่เหลือเงินเลยประมาณนี้อันนี้ต้องระวังนะหรือแม้แต่การลงทุนในช่วงนี้ต้องรอบคอบค่ะควรที่จะใจเย็นแล้วก็อย่ารีบร้อนกับเรื่องของการลงทุนนะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักจากการทำงานนะคะแต่ความสัมพันธ์ยังต้องใช้เวลาค่ะต้องคบกันให้พ้นห้าเดือนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักนะคะก็ถือว่าจะมีปัญหากันด้านการเงินค่ะอันนี้ต้องปรับนะคะหรือต้องคุยกันให้มากโดยเฉพาะคู่ไหนที่กำลังจะลงทุนร่วมกันเนี่ยนะคะต้องคุยกันให้เคลียร์นะงั้นมันจะมีปัญหาตามมาคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนนะเดือนนี้นะคะจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นโดยเฉพาะความขัดแย้งกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าต้องระวังเลยนะต้องรอบคอบต้องอดทนค่ะต้องอย่าให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็เรื่องของปัญหาการทะเลาะวิวาทต่างๆต้องระวังนะคะ การเงินนะคะถือว่าค่าใช้จ่ายยังมากนะคะฉันต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดด้วยนะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นบางคนก็ซ่อมบ้านซ่อมร้านนะคะหรือมีการขยายที่ทำมาหากินน่ะมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะพบรักกระทันหันพบรักกับคนต่างชาติพบรักต่างวัยนะคะแต่ก็เป็นความสัมพันธ์นะที่มาเร็วนะคะแต่เราต้องใช้เวลาในเรื่องของการคบหากันนิดนึงส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ต้องระวังการมีปากเสียงกันในช่วงนี้นะจะทะเลาะวิวาทกันค่อนข้างบ่อยค่ะรวมถึงนะคะเรื่องสุขภาพร่างกายของผู้ครองคนรักอาจจะมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุด้วยก็ต้องระวังเดือนนี้อุบัติเหตุต้องระวังเลยแล้วก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการปวดศีรษะนะคะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ถ้า อยู่ในช่วงนะคะที่กำลังโยกย้ายถิ่นฐานอ่ะแบบเราอยู่เมืองไทยอยู่เราย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อันนี้มองว่าไม่เสียหายนะ มันก็เป็นไพ่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแหละนะแต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะ เราก็ไประวังอย่างที่เตือนไปตอนต้น แล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยด้วย ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมก็ต้องรอบคอบ คือบางคนเนี่ยอยากทำบ้านให้มันใหญ่ขึ้นอ่านี่ค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเยอะอยู่แล้วแหละ มันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน อันนี้เราต้องระวังด้วย แล้วก็นะคะ ในเรื่องของฟืนไฟอ่ะฟืนไฟภายในภายในบ้านน่ะนะคะ เราก็ต้องระวังด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงค่ะวันพฤหัสบดีนะถ้ากำลังทำเรื่องกู้ยืมนะคะหรือทำเรื่องกู้กับทางสถาบันการเงินอยู่จะมีข่าวดีค่ะนะรวมถึงคนที่ทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อถือว่าการทำงานส่งผลดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีเรื่องกู้ยืมเงินเนี่ยก็ระวังคนจะมากู้ยืมนะคะแล้วก็เรื่องของรายได้นี่มันมีอิทธิพลของไพ่รายได้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ถ้ามันมีปัญหาการเงินเนี่ยมันยังหมุนจ่ายทันหรือแม้แต่เราต้องการไปยืมเงินใครเนี่ยเขายังให้การช่วยเหลืออยู่นะคะฉะนั้นถือว่ามันมีการหมุนเงินก็จริงแต่เป็นการหมุนเงินที่เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่ลงตัวค่ะอาจจะคบมากกว่าหนึ่งคนแหละส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็อาจจะต้องระวังนะคะอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะเรื่องการเงินนี่แหละการแบ่งปันผลประโยชน์ที่ไม่เท่าเทียมเนี่ยหรือการแยกกันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะฉันต้องปรับความเข้าใจกันให้มากคนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์นะคะการทำงานในช่วงนี้นะคะถือว่านะอาจจะมีความกังวลใจค่ะคือบางคนว่างงานอยู่ก็เป็นช่วงที่อาจจะมีงานชั่วคราวเกิดขึ้นนะหรืออาจจะคือว่างงานอยู่ก็ต้องให้คนที่เรารู้จักอ่ะหรือคุณสุภาพสตรีที่ใกล้ชิดเราเนี่ยหางานให้มันมีโอกาสที่จะได้งานจริงๆมันมีไพ่เสียหายแต่จริงๆถ้าทำงานด้านความงามทำงานด้านเสริมสวยนะคะต่างๆหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นเป็นอาชีพหรือเป็นงานที่ถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าเราทำงานประจำเนี่ยนะคะมันก็อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างนะคะมีความรู้สึกว่าขาดความเชื่อมั่นหรือไม่ได้รับความเชื่อถือนะคะจากหัวหน้านะคะหรือว่าไม่ได้รับความเชื่อถือนะคะจากบุคคลภายนอกอ่ะฉันต้องเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเองด้วยนะคะรวมถึงปัญหาต่างๆเนี่ยคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้นะเดือนนี้เราอาจจะต้องแต่งตัวให้เกิดความสวยงามเกิดความทันสมัยนิดนึงอย่าใส่สีดำอย่าแต่งหน้าแบบซีดๆจืดๆนะเหมือนคนป่วยเงี้ยต้องแต่งหน้าตาให้มันสวยสดงดงามสร้างสีสันให้กับตัวเองนะคะแต่งแบบแฟชั่นเลยนะแต่งแบบว่าดารานะคะจะทำให้เกิดความโดดเด่นและพลิกร้ายให้กลายเป็นดีนะส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็มองว่าค่าใช้จ่ายยังเกิดขึ้นนะถ้ามีความคาดหวังด้านการเงินเนี่ยจะได้มาแค่เพียงครึ่งเดียวนะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะยังต้องรอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะทำศัลยกรรมเสริมความงามด้วยนะต้องควบคุมเรื่องของการเงินด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่เด่นนะคะถ้ามีคนเก่ากลับมาก็จะเป็นการคบซ้อนหรือถ้าไม่ใช่คนเก่ากลับมาก็มีโอกาสที่จะไปรักคนที่มีเจ้าของนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาปัญหาเรื่องของมือที่สามค่ะต้องระวังนะคะ สุขภาพร่างกายนี่ปัญหาโรคเครียดนะกับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะคะสำหรับคุณสุภาพสตรีแล้วก็คือมดลูกประจำเดือนนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะถือว่ามีอิทธิพลของไพ่ของความขยันเข้ามานะคะช่วงนี้ให้วิ่งกับเรื่องงานให้มากนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินอยากจะให้นะคะประหยัดนะคะแล้วก็ไม่อยากให้เคลื่อนไหวด้านการเงินในช่วงนี้เลยนะหรือถ้ามีการงานหรือการลงทุนอะไรในช่วงนี้นะคะก็อยากจะให้อยู่ในกรอบเท่านั้นหรือลงทุนน้อยๆที่ควบคุมได้นะคะจะทำให้ส่งผลดีอย่าทำในเรื่องของการเงินที่มันแบบลงทุนมากๆไปมันจะเกิดผลเสียนะคะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าการเงินยังเกิดความมั่นคงนะคะแต่ถ้ามองในมุมที่แบบว่าเงินเดือนจะขึ้นไหมในช่วงนี้ไพ่การเงินก็ยังไม่ได้มีการขยับขึ้นในช่วงนี้นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นเดือนที่เราต้องสร้างผลงานนะมั้งในเรื่องของการเงินมันก็เป็นรายได้ที่ยังมั่นคงก็จริงแต่ผลงานมันจะทำให้การเงินมันเพิ่มขึ้นในอนาคตเองนะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็มีคนเข้ามาค่ะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะยังต้องใช้เวลาแหละนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเรื่องของความหึงหวงกันอาจจะเกิดขึ้นนะฉะนั้นต้องปรับกันให้มาก วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะก็คือวันจันทร์ค่ะ วันพฤหัสบดีค่ะ วันอังคารนะคะแล้วก็วันเสาร์นะคะรวมถึงวันอาทิตย์ด้วยค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันศุกร์แล้วก็วันพุธค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่นะคะแสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่างานยังถูกกดดันมากๆวันนี้ไพ่ถูกกดดันน่ะแล้วก็ให้ระมัดระวังปัญหาความเดือดร้อนนะที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะบางคนก็มีผู้ใหญ่นะคอยป้อนงานให้นะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะอาจจะต้องแบบใจเย็นนิดนึงกับเรื่องของการทำงานนะคะกับหัวหน้านะคะหรือแม้แต่นะคะในเรื่องของการทำงานนะคะก็อาจจะถูกกดดันในช่วงนี้บ้างค่ะฉะนั้นก็ยังออกแนวเตือนอยู่ว่าการทำงานต้องทำให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะแล้วก็ ต้องระวังปัญหากับหัวหน้านะคะหรือผู้บังคับบัญชาการแหละในช่วงนี้ส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ยังออกแนวเตือนเหมือนกันว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ภายในครอบครัวหรือเรื่องของสัญญาข้อตกลงต่างๆนะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะเกิดขึ้นทำให้เกิดค่าใช้จ่ายแล้วก็บางคนเนี่ยเข้ามาขอความช่วยเหลือด้านการเงินด้วยนะฉะนั้นดวงการเงินในช่วงนี้ก็ยังต้องวางแผนให้ดีค่ะส่วนในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาแอบรักนะคะหรือแอบชอบในช่วงนี้กำลังหาโอกาสอยู่หรือแม้คนโสดถ้ามีคนที่แอบชอบอยู่แล้วให้ไปแสดงความรู้สึกนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาในช่วงนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเดือนนี้นะคะไม่ต้องหาจังหวะโอกาสอะไรถ้ามีความรู้สึกที่ดีต่อกันควรที่จะเข้าไปแสดงความรักหรือความห่วงใยกันในช่วงนี้ค่ะจะทำให้เรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัวดีมากยิ่งขึ้นสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะปวดกระดูกไขสันหลังในช่วงนี้นะคะหรือบางคนก็มีเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้นด้วยนะคะฉันต้องดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองให้มากหน่อยนะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ